สวัสดีตอนเช้าจาก ญี่ปุ่นนะครับ ก็ได้มาทิ้งขยะในการเริ่มต้นเช้านี้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้วก็วันนี้มีภารกิจที่จะต้องไป เอ่อทำซิม ก่อนไปทำซิมคงไปกินข้าวก่อน แล้วก็ไปทำซิม แล้วก็อาจจะไปคาเฟ่แถวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าจะทำอะไรบ้าง ไป นี่นะครับ หลังจากที่เราทำอะไรเสร็จนะ เราก็จะออกไปกินข้าว ทุกคน อันนี้บรรดาชาวแก๊ง คิม
พร้อมดำไปด้วยกัน
แฮม เอก เราจะไปด้วย ด้วยอะไร บาสโก ถึงแล้ว ร้านซูชิ ซูชิใช่ปะ ร้านซูชิใช่ปะ ใช่ เออ นี่คือเมนูที่เราจะได้กินวันนี้นะครับ
発見された座席表に表示されているお席にお進みください。
ถึงแล้ว บ้านเรา
ซูชิโร่ใช่ไหม
คล้ายๆกัน เกรดพอกัน กับน้ำชาบ้างครับ
ไม่เอาน้ำชาเดี๋ยวน้ำเปล่าเดี๋ยว อะไรเนี่ย ไม่ชอบใส่หรือปะ
เฮ้ยอะไรวะ
ได้สี่อัน
ไม่ไม่มันบอกมีของมา มีของมา
อ๋อ
มีของมา
เลนโยริ
กูใช้ได้หมด ก็คือแบบไม่ไม่ใช้ เอ ยู ได้ ใช้ตอมแบงค์ได้ ดาคุโมะก็ได้ได้เหมือนกัน เพราะว่าตรงนี้โนคุโมะได้
นี่เลยจะไปเปิดของโดโคโม
อันนี้ของอ่องปะ
ไอ้คนนี้อะไรยังไม่ออกเลย
เลือกยาก
ไอ้นี่คือแซลมอนใช่ไหม
ตอนนี้เริ่มถึงตาไอออฟแล้ว ต่อไปก็จะเป็นแบบ
ตอนที่ทำมันก็ลำบากเหมือนกันนะ
เอาเลยดิ ดูเลยดูไปเลยเดี๋ยวกูดูแม่ง แซลมอนอร่อยปะที่มึงกินไปเมื่อกี้
กูเพิ่งกิน
แซลมอนใช่ไหม
อืม
ข้างบนพี่เอ็ม
เรากำลังจะไปที่ไปทำซิมเราต้องรีบแล้วตอนนี้
จำทางได้ปะจำทาง
เพราะว่าเราสายอะไรนะ
จำทางกลับได้ไหม
อะไรนะ
จำทางไปได้ไหม
จำพอได้
เมื่อกี้เราผ่านมา
จำพอได้ ในที่สุดเราก็มาถึงที่ที่ทำซิมมือถือนะครับทุกคน มาดูกันว่าจะทำได้หรือเปล่า ถ้าติดเรื่อง credit card ก็อาจจะจบนะ ก็ต้องไปที่ที่ทุกคนเพื่อนๆสมัครกัน นี่ survey คน survey <laughs> เออเหนื่อยมาก ดูจากเหงื่อปริมาณเหงื่อที่เกิดขึ้น ไปแล้วกันเอ็กโซที่เราจะสมัครสิ
เนี่ยเปิดได้
นี่ อันนี้คือที่เอกจะสมัครนะครับ คืออันนี้ เออ อันไหนที่กูสมัคร อันนี้ เออ <laughs> เดี๋ยวไปดูกันว่าจะสมัครได้ไหมเนาะในที่สุดเราก็มีเน็ตแล้วนะครับ นี่เราใช้ของแบรนด์นี้โยโกโมเป็นอาโฮมาเป็นลูกของเขานะ ก็น่าจะใช้เน็ตเรียบร้อยแล้วหลังจากนี้จะไปคาเฟ่แมว อยู่แถวๆหอนะ ก็เดี๋ยวไปดูกันครับถึงร้านกันแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็คือเดี๋ยวรอเพื่อนๆก่อนนะ เพื่อนๆกำลังมา กำลังตามมา เพื่อนๆมากันแล้ว เย้นี่นะครับบรรดาที่ตามมาสี่หน่วย
Forty forty minutes.
ごめんね。あ、わかりました。じゃあ、あの簡単に説明だけしよう。おもちゃなんか遊んでもらうのに、ここに。
ชื่อแมว
りょうくん大きいでしょ。そう、ノンとリョウはね、ちょっとね、えっと怖がりです。すごい、あの人が怖い。だけど噛みついたり引っかいたりとかはないです。大丈夫。普通に触れる。うんうん。はい。よいしょ。
ไม่มีคนสนใจถุง
สงสัยจะได้บ้าน ใครจะเข้ามาอยู่ในถุงบ้าง
เรากลับบ้านได้เลย ออกอ่ะมันจะออกอ่ะห้ามห้ามเจอกันเนาะ
ใช่
เหมือนตีกันเนาะ
คือต้องรีบรีบเข้าเดินมาคุยสู้กันแล้ว
แนวแบทเทิล
ไปแล้ว ไปแล้ว
เตรียมไฟ
no
ของของที่นี่เขามาให้ยัง
ไม่สนใจว่ะ
เออลืมถามเลย
ไม่สนใจอ่ะ
นี่ไอ้แบบนี้มันรุนแรง
เรา
ของนี้มันมันใหญ่ไป
เปลี่ยน
ผลิต
น้อง
สีเหมือนแมวที่บ้านเลยอะ
เดี๋ยวมา
เด็ก
เดี๋ยวได้อยู่ มันกลัวเรา ตัวทางซ้ายเหมือนแบบฟิวเลยทุกคนจะขัง
อันนี้มีอะไรนะ
ไอ้น้องตัวนี้มันดูอยากเข้าไปในถุง
ไม่เคยมาคาเฟ่เลย ปกติ
ตอนนั้นตอนเจไม่ได้มา
ปกติกินเป็นอย่างนี้ป่ะ
ไม่
ไม่มันซ่ากว่านี้
แล้วแต่ที่นะ แต่นี้มันคือที่ใดอ่ะกุ้งเหรอหรือว่าที่กองอากาศ
ไม่สนใจกันเลยนะ เออเดี๋ยวเอาถุงออกไปว่ะ
มันหยิ่งมากเลย
ตัวไหนตัวไหนจับจับไม่ได้นะ ตัวไหนจับไม่ได้นะ
เข้าไปเข้าไป
อุ้ย
ไปแล้ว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  นี่ไงล่ะ กลับบ้านกลับบ้านพี่
ขังคอซะด้วย
ตัวนี้ชื่ออะไรนะ
ไม่เจอแมวเลย ต้องมาญี่ปุ่น ไม่เจอแมว
แต่
ไม่มีแมวเลย เรื่องคิดมาทุกวันเลย
ต้องเรียนถ้าเกิดเขาให้ดีมั้ง
ไปอยู่กับพี่ใช่ไหม
ขึ้นหอมด้วย
เราออกไปเลย
ก็ดูน่าทานน่ากลัวนะ ตอนเนี้ยโอ้ยนะ
สำรวจเสื้อฝนมึงอ่ะ
น้ำมาขูด
เข้าห้องแมว
เฮ้ยมันจะเข้ากับเจ
เข้าไป
นี่มันขูดเล็บเหรอมันมาขูดกล่องอะไรไม่รู้มีที่ขูดอยู่
อย่าไปเล่นตัวดำข้างล่างสองตัว
มีตัวมีตัวนี้
บอกเลยว่ายอมใจห้องนั้นมากเลยจริงเพราะรู้สึกสงบสุข
แล้วก็ตัวโหดของเรา
ที่มันจะมันจะปิดเหรอที่เนี่ยใช่ปะ
อืมไปนี่โอ้
หมดเยอะ
มองเราเหรอ
มันเป็นปมพันกันหมดแล้วเนี่ย
เราทำอะไร
เอาเว้ยเอาเว้ย
มองกล้องด้วยวะ เฮ้ยดูท่าน้องดิ
หนึ่งเป็นสิบปี
อืม
เป็นอะไรวิ่ง
มึงดูท่าน้อง
ใช่
นี่ก็มีห้อง อยู่นู่นดีกว่า
เฮ้ย
ก็มีห้อง
มาดิเข้ามาดิเข้ามาดิ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ยังไม่ได้ถ่ายยังไม่ได้ถ่าย
นี่กูเก็บมาให้กูเก็บเก็บ footage ให้
ขอบคุณครับ
แฮปปิดตู้ก่อนปิดตู้ก่อน
อุ้ย
มามามา
มากันเยอะจัง
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เฮ้ยขอบคุณครับ
เรียกเรียก
ไอ้กิ้ว